สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครสงครามหมอลำใน EP ที่ 5 และ EP ที่ 6 ที่ฉายในวันจันทร์ที่ 22 กันยายนนี้ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ พิมดาวตัดสินใจหันหลังออกมาจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม้จะไม่มีเงินติดตัวมา แต่พิมดาวก็ยังมีคำล่าเป็นเพื่อน ทั้งสองได้กลับไปตั้งหลักกันที่บ้านเกิด แม้จะยังไม่เห็นหนทางข้างหน้า แต่ก็มีความสุขที่จะได้ยืนหยัดสู้ด้วยขาของตัวเอง ซึ่งบ้านของพิมดาวนั้นมีแม่ใหญ่ที่รักพิมดาวมาก แม่ใหญ่รู้ว่าพิมเสียใจที่เลิกกับชวิน แต่แม่ใหญ่ก็เข้าใจให้กำลังใจ จนทำให้พิมดาวรู้สึกอบอุ่นค่อยๆดีขึ้น ทางด้านแอนนานั้นก็เจ็บใจที่เพื่อนรักอย่างพระแพง จะเป็นคนที่หักหลังเพื่อน และสร้างความวุ่นวายให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนทำให้พิมดาวเลิกกับชวินและลาออกจากวงไป แอนนาไม่พอใจพระแพงจึงคิดจะย้ายออก ไม่อยากอยู่กับพระแพง แอนนาเสนอบ้านให้พระแพงให้ไปผ่อนต่อ แลกกับการยกเลิกสัญญาศิลปินให้ และไม่เกี่ยวข้องกัน แต่พระแพงก็ย้อนว่าที่แอนนาได้ดีจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะเธอ แอนนาไม่ยอม เพราะเพลงวอนอ้ายอย่าไหลใจ เป็นเพลงที่แอนนาแต่งขึ้นมาเอง ซึ่งก็ต้องเป็นของแอนนา พระแพงก็ไม่ยอมเพราะเป็นคนลงทุน และทุกเพลงของแอนนาก็เป็นลิขสิทธิ์ของพระแพงทั้งหมด พระแพงจึงเอาสัญญามาให้แอนนาดู แอนนาเจ็บใจมากที่เพลงติดลิขสิทธิ์ไม่สามารถนำไปร้องได้ แอนนาจึงขอแลกกับบ้าน แต่พระแพงก็คิดค่าลิขสิทธิ์แพง จนแอนนาไม่สามารถหาเงินมาซื้อได้ แอนนาที่เสียรู้เพื่อนก็เจ็บใจ และได้รู้อีกว่า พระแพงได้แอบถ่ายคลิปของเธอกับวายุ แอนนาโกรธที่ถูกหักหลัง ชวินที่หลงรักพระแพงไม่รู้เลยว่า พระแพงกำลังเข้ามาทำลายวงอยู่ แอนนาเดินออกมาด้วยความเจ็บใจ และคิดจะเอาคืนพระแพง แอนนาไม่มีทางเลือก เพราะสัญญาที่เซ็นไว้กับวายุก็ยังติดอีก 5 ปี และสัญญากับพระแพงก็ 3 ปี ทั้งยังลิขสิทธิ์เพลงอีก ทำให้แอนนาร้องไห้ออกมา จนวายุที่ยังรักแอนนาอยู่ก็รู้ว่าแอนนากำลังมีปัญหา ทำให้วายุเข้าไปคุยด้วย เพราะอย่างไรแอนนาก็ถือว่าเป็นนักร้องของวงแล้ว ขอให้แอนนาช่วยทำวง เพราะตอนนี้พิมดาวก็ไม่อยู่ เมื่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่มีพิมดาวราชินีหมอลำดอกหญ้า ทำให้กระแสของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเงียบไป เพราะลำพังแอนนาเองก็ยังไม่สามารถทำให้วงกลับมาเหมือนเดิมได้ ทำให้วายุในฐานะผู้จัดการวงจำต้องเฟ้นหาดาวรุ่งหน้าใหม่ขึ้นมาแทน วายุจึงให้ดาวรุ่งดวงใหม่มาออดิชั่นกัน หาผู้ชนะที่จะมาเป็นนักร้องนำในวง เมื่อวายุได้ประกาศออกไปทำให้มีคนสนใจเข้ามาสมัครออดิชั่นกันมากมาย ซึ่งหนึ่งในผู้แข่งขันที่ต้องเข้ามาออดิชั่นก็คืออุ๋งอิ๋ง สาวน้อย ที่พ่อพามาสมัครแข่งด้วย แต่เมื่ออุ๋งอิ๋งมาเห็นคู่แข่งที่แต่ละคนก็เตรียมพร้อมมาอย่างดี ทำให้อุ๋งอิ๋งก็เริ่มไม่มั่นใจ วายุและทุกคนให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งให้สู้ อย่าไปกลัว ให้ร้องที่เป็นตัวเองที่สุด ทำให้อุ๋งอิ๋งร้องหมอลำออกมา เสียงดังกังวานไปทั่ว จนทุกคนทึ่งในความสามารถ ในที่สุด วายุก็ได้รับอุ๋งอิ๋งเข้าเป็นนักร้องนำในวงอีกคนหนึ่ง ซึ่งแอนนาและเทืองก็ดีใจที่มีอุ๋งอิ๋งเข้ามาร่วมงานด้วย ส่วนทางด้านพิมดาวกับคำล่านั้นก็ได้ส่งคิวไปตามสื่อต่างๆให้รู้ว่า เวลานี้พิมดาวจะรับงานเอง ทำให้ในวันนี้มีโทรศัพท์เข้ามา คำล่าตื่นเต้นร้องดีใจ รีบมาบอกพิมดาวที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่กับแม่ใหญ่ คำล่าบอกว่ามีข่าวดีพิมพ์ มีคนจะมาจ้างไปโชว์ตัวแล้ว พิมดาวดีใจมากที่มีงานเข้ามาแล้วก็จะได้มีเงิน คำล่าจึงให้พิมดาวไปเตรียมตัว และในเรื่องนี้ทำให้พิมได้รู้จักกับพีรชานักธุรกิจหนุ่มจากกรุงเทพ มาชวนให้พิมดาวร่วมทำวงหมอลำอีสานนครศิลป์ด้วยกัน ทำให้พิมดาวก็เริ่มมีความหวังอีกครั้ง ชวินมาตามตัวพิมดาวกลับ แต่พิมดาวก็ยืนยันคำเดิมว่าจะไม่กลับ แม้ชวินจะตามใจพิมพ์ทุกอย่าง แต่พิมดาวก็ย้อนถึงเรื่องของพระแพง ตราบใดที่ชวินยังไม่เลิก พิมเสียใจมามากแล้ว ต่อไปนี้พิมจะทำวงหมอลำเอง และจะขึ้นวงหมอลำที่ตั้งขึ้นเองด้วย จะได้รู้กันไปเลยว่าพิมจะเอาชนะได้ไหม คำพูดที่เด็ดเดี่ยวของพิมดาวทำให้ชวินคิดกลับไปหาทางสู้กับวงหมอลำของพิมดาว ทางด้านชวินเข้าใจว่าพิมดาวมาทำวงกับผู้ชายคนใหม่ ก็ยิ่งทำให้โกรธแค้น บุกเข้ามาทำลายโปสเตอร์ที่วางอยู่ด้านหน้าจนยับเยิน พิมดาวและคำล่าตกใจร้องห้ามด้วยความตกใจ พิรชาเห็นพวกของชวินมาทำลายข้าวของทำให้ชวินไม่ยอม เข้าสู้เพื่อปกป้องพิมดาว ยิ่งทำให้ชวินโกรธมาก หาว่าพิมดาวมีชู้ เพราะเขายังไม่ได้หย่า ชวินจะยิงพีรชา แต่พีรชาก็ไวกว่าจัดการชวิน ความเจ็บทำให้พิมดาวแกร่งขึ้น แต่ไม่ได้อยู่คนเดียว พิมดาวก็มีมุมที่อ่อนแอ ร้องไห้ออกมาด้วยความกดดัน พีรชาเข้ามาให้กำลังใจพิมดาวให้ยืนหยัดขึ้นสู้ เพื่อทำตามความฝันที่ต้องทำวงหมอลำให้สำเร็จ เขาจะเป็นคนช่วยพิมพ์เอง คำพูดของพีรชาทำให้พิมดาวซาบซึ้งใจ ยิ้มทั้งน้ำตาพร้อมที่จะสู้ต่อ ชวินได้บุกมาที่ออฟฟิศของพีรชาหาว่าพีรชาเป็นนายทุนคิดจะมาหลอกพิมดาว แต่พีรชาก็สู้กลับว่าถึงแม้เขาจะเป็นนายทุนแต่เขาก็มีความจริงใจ ไม่ทำให้พิมดาวเสียใจแน่ ไม่เหมือนกับใครบางคน ชวินที่ถูกด่าทำให้โมโห เข้าขู่อาฆาตพีรชาแล้วเราจะได้เห็นดีกัน ติดตามกันได้สงครามหมอลำใน EP ที่ 5 6 7 ในวันจันทร์ที่ 22 กันยายนนี้ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่องmystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ